บัว นลินทรัพย์เผยเหตุผลไม่ต่อสัญญาช่องสาม ฟังแล้วเข้าใจได้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยชื่อดัง อย่างบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของเธอมากมาย และผลงานด้านอื่นๆที่ทำให้หลายคนชื่นชอบ ซึ่งเธอเป็นนักแสดงสังกัดช่องสาม แต่ล่าสุดตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระไม่ต่อสัญญาช่องสาม เธอได้เผยเหตุผลไม่ต่อสัญญาช่องสามไว้ว่า คิดว่าอยากออกมาเป็นอิสระ มันเหมือนเราก็ต้องโตขึ้น อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆ อยากเจอคนใหม่ๆ อย่างตอนนี้ที่ออกมาก็ได้เล่นกับช่องวัน เราก็ได้เจอกับนักแสดงที่เราไม่เคยได้เจอ มันก็ท้าทาย และเป็นประสบการณ์ใหม่ของเราค่ะ เอาจริงก็แอบใจหาย เพราะเราก็อยู่มากับช่องสามช่องสามเป็นคนให้โอกาสบัว ที่บัวมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าช่องสามด้วย ตอนนี้มีโอกาสไปเล่นกับหลายๆที่ได้ สำหรับบัวรู้สึกสนุกนะคะ เพราะมันมีโปรเจกต์ที่เข้ามาติดต่อ พอได้อ่านบทก็รู้สึกว่าคาแรคเตอร์มันหลากหลายขึ้น มันก็ท้าทายความสามารถเรา มันได้โชว์ศักยภาพของเราได้เต็มที่